พยาธิใบไม้ในปอด พาราโกนิมัส โฮสต์ที่ปรสิตสามารถอาศัยอยู่แล้วเจริญเป็นตัวเต็มวัย และสามารถสืบพันธุ์ได้ ได้แก่ คน สุนัข แมว และเสือ ชนิดที่พบในคนได้แก่ พาราโกนิมัส เฮเทอโรทิมัส และพาราโกนิมัส เวสเทอร์มิไน พาราโกนิมัส เฮเทอโรทิมัส ระบาดที่ ลาว ไทย จังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดสระบุรี จังหวัดนครนายก จังหวัดเชียงราย จังหวัดน่าน จังหวัดเลย และจังหวัดราชบุรี พาราโกนิมัส เฮเทอโรทิมัส มีลักษณะดังนี้ ลักษณะตัวเต็มวัย มีรูปร่างป้อม ขนาดยาว 10-15 มิลลิเมตร กว้าง 5.5 มิลลิเมตร เทสติส 2 อันแตกแขนงอยู่ค่อนท้ายลำตัว โอเวอรี่แตกแขนงเป็นฝอยละเอียด และยูเทอรัสเป็นข้อขดไปมา ลักษณะของไข่ มีรูปร่างรี ขนาดยาว 77-80 คูณ 40-45 ไมโครเมตร ไข่มีฝาแบนกว้าง และเปลือกไข่หนาสม่ำเสมอ
พาราโกนิมัส เวสเทอร์มิไน พบการระบาดที่ ประเทศญี่ปุ่น ประเทศจีน ประเทศเกาหลี ฟิลิปปินส์ และมาเลเซียค่ะ ลักษณะตัวเต็มวัยและลักษณะไข่ของพาราโกนิมัส เวสเทอร์มิไน ลักษณะตัวเต็มวัย รูปร่างอ้วนป้อม มีสีแดงปนน้ำตาล และมีหนามปกคลุม ขนาดยาวประมาณ 1 เซนติเมตร ออรัลซัคเกอร์ขนาดใกล้เคียงกับเวนทรัลซัคเกอร์ เทสติส 2 อัน แบ่งเป็นโลบขนาดเท่ากับโอวารี โอวารีแตกแขนงเป็น 6 แขนงค่ะ ลักษณะไข่ รูปร่างรี ขนาด 80-118 คูณ 46-60 ไมโครเมตร มีสีเหลืองทอง ไข่ฝาใหญ่ แบนกว้างเล็กน้อย เปลือกไข่ส่วนท้ายหนากว่าส่วนอื่นๆ ภายในมีโยกเซลล์ที่แบ่งตัวบรรจุอยู่ค่ะ วงจรชีวิตของพยาธิใบไม้ปอด 1. ไข่ของพยาธิถูกขับออกทางเสมหะ หรือการกลืนเสมหะแล้วขับออกทางอุจจาระ 2. ไข่เจริญเป็นตัวอ่อนและพัฒนาเป็นตัวอ่อนระยะไมราซิเดียมภายใน 2-7 สัปดาห์ค่ะ จากนั้นตัวอ่อนจะว่ายน้ำและไชเข้าสู่โฮสต์กึ่งกลางที่ 1 ได้แก่หอยน้ำจืด 4. ระยะไมราซิเดียมจะพัฒนาเป็นสโปโรซิสต์ จากนั้นจะพัฒนาไปเป็นเรเดีย และพัฒนาไปเป็นเซอร์คาเรียในที่สุดค่ะ 5. ระยะเซอร์คาเรียจะออกจากตัวหอยและไชเข้าสู่โฮสต์กึ่งกลางที่ 2 ซึ่งเป็นกลุ่มครัสเตเชียน ได้แก่ กุ้งน้ำจืดกล้ามโต กั้ง ปูน้ำตก และปูภูเขาค่ะ ระยะเซอร์คาเรียจะพัฒนาไปเป็นระยะเมตาเซอร์คาเรียภายในโฮสต์กึ่งกลางที่ 2 ค่ะ
6. คนจะได้รับระยะเมตาเซอร์คาเรียจากการกินที่อยู่ในอาหารพวกกุ้งหรือปูที่ไม่สุก 7. ตัวอ่อนเมตาเซอร์คาเรียจะออกจากถุงลำไส้เล็กส่วนต้น และจะไชผ่านผนังลำไส้เข้าสู่ช่องท้อง ผ่านกระบังลมเข้าสู่ปอด 8. ตัวอ่อนเมตาเซอร์คาเรียเจริญเติบโตเป็นระยะตัวโตเต็มวัย และออกไข่ซึ่งถูกขับออกทางเสมหะหรืออุจจาระ อาการแสดงเมื่อติดพยาธิใบไม้ปอด อาการแสดงเมื่อผู้ป่วยติดเชื้อพยาธิใบไม้ปอดแบ่งออกเป็น 2 ระยะ คือ Pulmonary Paragonimiasis พยาธิอยู่ในปอด และ Extrapulmonary Paragonimiasis พยาธิไชออกนอกปอดค่ะ อาการของ Pulmonary Paragonimiasis มีไข้ ในบางกรณีอาจมีไข้ต่ำๆร่วมกับอาการอ่อนเพลียและไม่มีแรง 2. อาการไอเรื้อรัง อาการไอเป็นหนึ่งในอาการหลัก โดยเฉพาะอาการไอที่เรื้อรังไม่หาย อาจมีเสมหะหรือมีเลือดปนในเสมหะ 3. เจ็บหน้าอก รู้สึกเจ็บหน้าอกหรือปวดบริเวณหน้าอก เนื่องจากการอักเสบหรือการบาดเจ็บของเนื้อเยื่อปอด 4. หายใจลำบาก อาจมีอาการหายใจลำบาก หรือรู้สึกเหนื่อยง่ายเวลาออกแรง 5. ไอเป็นเลือดสีสนิมค่ะ 2. Extrapulmonary Paragonimiasis ระยะที่พยาธิไชออกนอกปอด ผู้ป่วยจะมีอาการแสดงดังนี้ 1. ปอดบวม อาการปอดบวมอาจเกิดขึ้นเนื่องจากการอักเสบที่รุนแรงในปอด และอาจมีภาวะแทรกซ้อนอื่นๆตามมา เช่น หนองในปอด 2. เสมหะเป็นเลือดสีสนิม เมื่อพยาธิทำลายเนื้อเยื่อปอด อาจทำให้มีเลือดปนออกมากับเสมหะในระหว่างที่ไอ 3. อาการทางระบบประสาท หากพยาธิเคลื่อนที่ไปยังสมอง อาจทำให้เกิดอาการทางระบบประสาท เช่น ปวดศีรษะ ชัก หรือเกิดอาการอัมพาต
การรักษาเมื่อติดพยาธิในปอด ใช้ยาพราซิควันทอล 25 มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม ใช้วันละ 3 ครั้ง นาน 2 วัน และใช้ยาไตรโคเบนาโซล 10 มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม ต่อวัน ใช้นาน 1 วันครับ
แนวทางการป้องกันพยาธิใบไม้ปอด 1. หลีกเลี่ยงการกินกุ้ง ปูน้ำจืด และอาหารที่ปรุงไม่สุก 2. ไม่ให้อาหารจำพวกปูหรือกุ้งดิบๆให้แก่สัตว์เลี้ยง 3. ไม่บ้วนเสมหะหรือถ่ายอุจจาระลงแหล่งน้ำ เพื่อป้องกันการกระจายของโรค